สวัสดีครับ ชาวลัคนา ราศีตุลนะครับ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มาดูกันซิว่าดาวที่โคจรไปยังภพต่างๆนั้นจะมีอิทธิพลดีร้ายประการใดบ้างต่อลัคนาเกิดท่านนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ดาวประจำตัวท่านเนี่ยดีนะครับ ได้ตำแหน่งมหาจักร และต่อด้วยเทวีโชค เดือนนี้ท่านจะมีการเคลื่อนไหวไปมาเยอะนะครับ ติดต่อประสานงานเดินทางนู่นนี่นั่น และส่งผลดีด้วย ประกอบกับมี ผู้ใหญ่ผู้บริหารหรือ backup ของท่าน หรือผู้กว้างขวางหรือผู้ทรงอิทธิพลต่อ งานการของท่านหรือต่ออาชีพท่านหรือการทำมาหากินของท่านเนี่ย จะให้การสนับสนุน นะครับ เริ่มขยับเริ่ม action ออกแรงเข้ามาช่วยเหลือ อย่างเต็มกำลังนะครับ เรียกว่าไปแบบมี มีอะไรคุบมีเขาเรียกว่ามีอะไรคุมหลังไปด้วย ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ และตัวท่านก็มีความกระตือรือร้นดีทีเดียวนะครับ สิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคบ้างคือโปรเจกต์ใหม่ๆ ไอ้โปรเจกต์เก่าๆเนี่ยหรืองานเก่าๆเนี่ยมันไปได้ดีนะครับ มีความคล่องตัวได้ดี แต่โปรเจกต์ใหม่หรือสิ่งที่ได้รับมอบหมายใหม่ๆเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเนี่ย หนักใจ หรือว่ามีความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก เพราะเนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลของความเป็นพินทุบาท ของดวงดาว อาจจะทำให้ท่านเนี่ย ถูก มอง ในลักษณะของเขาเรียกว่า ด้อยฝีมือจากบุคคลภายนอกนิดหน่อยนะครับสำหรับโปรเจกต์ใหม่ๆเท่านั้นนะครับโปรเจกต์เก่านี้ไม่มีปัญหางานเก่าๆที่เคยทำอยู่นี้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับการเงินในเดือนนี้ดาว การเงินของท่านเดินดีนะครับ เดินโคจรดีแล้วได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยดังนั้น โอกาสที่ได้รับจะได้รับ เงินพิเศษจากงานนะเป็นเงินก้อนก็ดีนะครับ หรือเป็นรายได้พิเศษ ขึ้นมาที่มันมากกว่า รายได้ประจำไม่เยอะหรืออาจจะเป็นการค้าที่มีกำไรเกินคาดนะครับเดือนนี้การเงินของท่านดี คนที่มีปัญหาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้อย่างเปราะใหญ่เลยนะครับในเดือนนี้ มาดูทางด้านความรักความรักก็มีเขาเรียกว่ามีความลงตัวกันดีอยู่แล้ว สำหรับคนที่ อย่างโสดๆเนี่ย ในเดือนนี้อาจจะโดนคนเข้ามาแอบชอบได้นะครับ สังเกตให้ดีถ้าเราเป็นคนที่ไขว่คว้าอยู่แล้วมันก็จะเจอถ้าหากว่าเราเป็นคนที่เฉยๆนิ่งๆเนี่ยสังเกตเอาหน่อยเพราะบางทีคนที่ ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะมีชีวิตคู่เนี่ยมีคนมาแอบชอบบางทีไม่ค่อยรู้ตัวเลย สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวัง คู่นิดนึง เขาจะมีลูกเล่นแง่แง่งอนงอนนิดนิดหน่อยหน่อยหรือมีอารมณ์แบบไม่อยากให้เข้าใกล้ นะเขาอาจจะมี เขาเรียกอารมณ์ติด อาร์ติสนะลักษณะอย่างนั้นเป็นตัวของตัวเองสูงในช่วงนี้ก็ปล่อยไปก่อนแป๊บเดียวประมาณเดือนเดียวคงไม่เป็นไรนะครับก็ อาจจะไม่ได้ถ้าไม่ได้กันหนุงกันหนิงกันเหมือนเดิมก็ เขาให้เพิ่มระยะก็เพิ่มระยะนิดนึงแต่เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าดาวใหญ่ที่คุมอยู่เนี่ยมันมีความโดดเด่นมั่นคงอยู่นะครับเพียงแต่ อารมณ์ที่มันสอดแทรกด้วยอิทธิพลของดาวบางดวงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีในทุกๆด้านนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีตลอดไปแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ